สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กับโปรแกรม Microsoft Excel กันอยู่นะครับ ซึ่งใน part นี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการแสดงผลของข้อมูลนะครับ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนด หรือที่เขาเรียกว่า conditional formatting นะครับ ซึ่ง conditional formatting อันนี้คืออะไรครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการนำเสนอนั่นแหละครับ ตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ อันนี้ครับ เรามี ranking ใช่ไหมครับ เราจะมี 3 อันที่จะเป็น A B แล้วก็ other ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ครับ เราอยากจะรู้ เราอยากจะไฮไลท์หรืออยากจะแสดงผลที่มันเปลี่ยนไป ถ้าแบบเป็น A ปุ๊บ เราอยากจะให้เขาแสดงเป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเป็น other เราอยากให้เขาไปแสดงเป็นสีแดง หรือถ้าเป็น B แสดงเป็นสีเหลือง ซึ่งในที่นี้ครับ เรามีข้อมูลประมาณ 2,000 record 2,000 record นี้ถือว่ายังน้อยนะครับ เรายังสามารถจัดกรุ๊ปมันปุ๊บ แล้วก็ไฮไลท์ทั้งหมดได้ครับ แต่ทีนี้ครับ ถ้าเกิดข้อมูลเรามีมากกว่า 2,000ล่ะครับ มีข้อมูลเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน เราจะทำยังไงครับ ทีนี้มันจะยากละ เราก็ต้องมีเรื่องของ conditional formatting เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับ ทีนี้ครับ อย่างโจทย์เมื่อกี้ที่เรากล่าวไปนะครับ เราต้องการเปลี่ยน A ให้เป็นสีเขียว เปลี่ยน B ให้เป็นสีเหลือง และเปลี่ยน other ให้เป็นสีแดง วิธีการทำเราทำยังไงครับ ผมก็ทำการเลือกครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่เซลล์ของ A ที่เราต้องการก่อนนะครับ จากนั้นครับผมกดเหมือนเดิมครับ ผมเลือกทั้งคอลัมน์ครับ Control Shift เครื่องหมายลงครับ ผมไม่เอาอันสุดท้ายปล่อย Control เหลือแต่ Shift กดขึ้นมาหนึ่งที ผมจะเอาข้อมูลทั้งคอลัมน์อันนี้ครับ ไปเปลี่ยน conditional formatting ผมเลือกเสร็จเรียบร้อยครับ เรามาดูในเมนู Home ครับ จะมีคำสั่งที่ชื่อ conditional formatting อยู่ ผมเลือกลงมาหนึ่งทีครับ จากนั้นครับ มันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เราสามารถเลือกได้ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไร Data Bar เปลี่ยน Color Scale อะไรพวกนี้ได้หมด รวมถึงทั้งใส่ไอคอนทำได้เช่นเดียวกัน แต่ในที่นี้ผมต้องการเปลี่ยนสีเซลล์ เปลี่ยนสีการนำเสนอนะครับ เราก็มาเลือกที่ Highlight Cell Rule นะครับ แล้วเราไปเลือกอะไรครับ เราเลือกอันที่เป็น equal to นะครับ แตกต่างกันยังไง อันแรกคือ greater than จะใช้กับที่เป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับสมมุติว่าอันเนี้ยเป็น4,400ถ้าเกิดเรามีการกำหนดเกณฑ์ว่ามากกว่า 1,500ให้เป็นสีอะไร เราก็ใช้ greater than หรือ less than ก็ได้ between ก็คือช่วง range ระหว่างตรงกลางเราก็ต้องมีหัวมีท้ายใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้ครับผมเป็น equal to ครับ equal to ใช้ได้ทั้งกับตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือนะครับผมเลือก equal to เพื่อผมจะบอกว่าให้ตัวหนังสือ A ให้เป็นสีเขียว ผมก็เลือกปุ๊บครับ มันจะขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าจอครับว่าเงื่อนไขคืออะไรครับ เงื่อนไขคือผมเงื่อนไขให้อันไหนที่เป็น A นะครับ A นะครับ ให้แสดงเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับ โดยช่อง dropdown นี้คือการแสดงผล ปัจจุบันจะเป็น Light Red Fill กับ Dark Red Text นะครับ ก็คือพื้นหลังสีแดงอ่อน ตัวหนังสือสีแดงเข้ม เราสามารถเปลี่ยนเป็นแดงเหลืองเขียวหรืออื่นๆ แล้วแต่เรานะครับ ในที่นี้ผมเลือกเขียวครับ กดปุ๊บ ผมกดโอเค นี่ครับ เราได้มาละ 1 อันนะครับ ทีนี้ครับ เกิดสมมุติว่าผมเลือกอยู่นี่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมเลือกแล้วนะครับ ผมเลือกแล้ว แล้วเกิดผมบอก อุ๊ย conditional อันนี้เราเลือกผิด เราอยากจะลบมันทำยังไง เราก็เหมือนเดิมครับ เราก็เลือกคลุมมาทั้งหมดเหมือนเดิมครับ เราก็เลือก conditional formatting เหมือนเดิม จากนั้นครับ ลองเลื่อนมาดูด้านล่างครับ จะมีทั้ง clear rules นะครับ คือเราจะเคลียร์ในสิ่งที่เราทำการตั้งค่าไปก็ได้นะครับ เราจะตั้งค่าแบบว่าเคลียร์ที่เรา select cell มาก็คืออันนี้ หรือจะเคลียร์ทั้งหมดเลยที่อยู่ในชีตของเรา หรือจะเคลียร์เฉพาะที่อยู่ใน table นี้ก็ทำได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ เราเข้าไปดูที่ manage rule ครับ เรา manage rule ครับ เราจะเห็นเลยครับว่า ณ ปัจจุบันครับ rule ทั้งหมด เงื่อนไขทั้งหมดที่เราการทำการสร้างไว้เนี่ยมีกี่เงื่อนไข ณ ปัจจุบันนี้มีอันเดียวนะครับ เกิดเราบอกว่าเราต้องการจะเปลี่ยน rule อันนี้นะครับ เราไม่อยากให้แสดง format อันนี้แล้ว เราสามารถเลือกปุ๊บกด edit rule ก็ได้ครับ แล้วเราก็เปลี่ยน format ที่เป็นที่เราต้องการของเราเองก็ได้นะครับ โอเค แต่ทีนี้ครับ โจทย์ของเรายังไม่จบแค่นี้ครับ เราเปลี่ยนจาก A ให้เป็นสีเขียวแล้วใช่ไหมครับ เราจะต้องเปลี่ยน B ให้เป็นสีเหลืองและ Other ให้เป็นสีแดง เราก็ทำต่อเลยครับ Control Shift ลงนะครับ เลือกเฉพาะคอลัมน์นี้ Conditional Formatting Highlight Cell Rule Equal to เป็น B ถ้า B ให้ใส่สีเหลืองกดโอเค Conditional Formatting เลือก equal to ถ้าเป็น other ให้เป็นสีแดงกดโอเคครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้หมดละว่า A B C แยกสีกันยังไงนะครับ เราอาจจะไม่ต้องใส่ ถ้าเกิดเรามีเกณฑ์ที่เยอะกว่านั้น อาจจะมี A B C D E F แล้วเราอยากจะไฮไลท์แค่ A กับ F 2 อันก็ทำได้ครับ แล้วแต่ครับ เราก็สามารถลองมาเช็คได้ครับว่า conditional formatting ของเราเนี่ยทั้งหมดมีกี่อัน เข้าไปปุ๊บ เลือก manage rule เห็นไหมครับ จะมี 3 อันทั้งหมด ซึ่งเราสังเกตได้ง่าย ๆครับว่าเราจะใช้อันไหนนะครับ เราจะอยู่ในนี้ทั้งหมด ถ้าเราไม่ต้องการใช้เรา delete rule ได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ในส่วนของการไฮไลท์เปลี่ยนสีของ ของเซลล์ที่เราแสดงผล เราสามารถทำได้แล้ว แต่ทีนี้นอกจากการเปลี่ยนสีแสดงผลนะครับ เรายังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ตอนนี้ครับผมมี total price อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะใส่กราฟเข้าไปนะครับเพื่อเปรียบเทียบทั้งหมดเลยว่าเอ้ยในแต่ละเซลล์เนี้ยเมื่อเปรียบเทียบกันทั้งหมดแล้วอ่ะสูงต่ำสักเท่าไหร่นะครับผมก็ทำการเลือกครับ ผมต้องการเปลี่ยนทั้งคอลัมน์นี้นะครับ ผมเลือกที่1,600เนี่ยครับ e 3 e 2เนี่ยครับ จากนั้นผม Ctrl Shift ลง ปล่อย Ctrl ครับ ผมเลือกอันนี้ครับทั้งคอลัมน์ จากนั้นครับผมเลือก conditional formatting นะครับ จากนั้นครับผมเลือก data bar ครับ หรือจะเป็น data scale หรือแล้วแต่เราเลยนะครับ เราอยากจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ในส่วนของอันนี้จะเป็นลักษณะของการใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นชาร์ตนะครับ เป็นกราฟแท่งกราฟเส้น หรือ sparkline อะไรก็ว่าไปนะครับ หรือจะใส่ไอคอนเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับทีนี้ผมโจทย์ของเราต้องการเปลี่ยนเป็นกราฟใส่กราฟแท่งเข้าไปเพิ่ม ผมเลือก Data Bar แล้วผมก็ไปเลือกอันไหนดีนะที่เห็นแตกต่างสีนี้แล้วกันนะครับ gradient fill ที่เป็น red data bar ผมกดดูครับปุ๊บขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นกราฟแท่งขึ้นมาครับ ว่ามีเท่าไหร่ถ้า 2,000 ก็เยอะสุดเต็มเต็มหลอด ถ้า1,900ก็ลดลงมาหน่อย ทีนี้ถ้าเกิดอ่ะมันเล็กไปมองไม่เห็นอ่ะขยายเพื่อให้มันดูดีขึ้นทำแบบนี้ก็ได้ครับ เราก็สามารถดูได้แล้วว่าเอ้ยอันไหนมันสูงมันต่ำมันเท่าไหร่อะไรงี้ เราสามารถทำด้วย conditional formatting ก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ conditional formatting นะครับ เราก็สามารถไป apply ให้เข้ากับงานของเราก็ได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของ part นี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ